พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา วันพระครั้งที่ 1 ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 วันอาทิตย์ที่ 3 เวลา 16:16 น.ณ ริมฟาร์ม ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร
สันตุอาเสสโต สัพพุติ
โดยมีพระครูปรีชาวุฒิกร รักษาการเจ้าคณะเขตบางบอน เจ้าอาวาสวัดบางบอน นำเจริญพระพุทธมนต์
นารวคมาคมทาจยาขังขันติสุทันตวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิ
ประธานฝ่ายฆราวาส สส.อนุสรี ทัพสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และโฆษกคณะกรรมาธิการแรงงาน เป็นประธานจุดเทียน พิธีปล่อยปลา 111 กิโลกรัม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา ต้นบุญพระครูวิศิษฎ์สรการพระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ พิธีจุดเทียนหนุนดวงมหาจักรพรรดิและพิธีสาธยายมนต์มหาจักรพรรดิ 111 จบ พร้อมด้วยกรวดน้ำขอขมากรรม กรวดน้ำบทพลิกชีวิต นำโดยพระครูวิศิษฎ์สรการพระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆ
ขอให้ผู้เข้าร่วมพิธีจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง พร้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งอุปโภคบริโภค ขอให้เจริญวัฒนาถาวร และมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง มีสุขสมบูรณ์ในวิถีชีวิตตลอดไป พิธีหนุนดวงมหาจักรพรรดิครั้งที่ 1 พิธีสวดมนต์มหาจักรพรรดิ 111 จบ พิธีปล่อยปลา 111 กิโลกรัม พิธีกรวดน้ำขอขมากรรมบทพลิกชีวิต ณ ริมฟาร์ม วังพญานาคราช ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ต้นบุญ พระครูวิศิษฎ์สรการ พระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ประธานฝ่ายอุปถัมภ์สถานที่ ดร.ศิลาเยี่ย ดร.ธนวรรณเยี่ย